Count of three. So please make sure you guys prepare.
สำหรับ wristband สีส้มนะคะ ก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะ หลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะนำสัมภาระนะ
是护照或者是手机等等哦，谢谢。
มองกล้องนะคะ Look at the camera Look at the camera one two three
จะไปต่อกันที่ wristband สีฟ้านะคะ wristband สีฟ้าอยู่ตรงไหนจ๊ะ
มองกล้องนะคะ Look at the camera one two three
ด้านหน้าแล้วเนาะที่เป็น wristband สีฟ้านะคะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวข้างหลังบทสีขาวก็เป็นเราแล้วนะคะ เริ่มต้นได้เลยค่ะพี่มาเลยค่ะสัมภาระนะคะ สามารถนำติดตัวขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณมากแล้วเราก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
嗨拜这个环节，那请大家上台的时候注意自己的安全，带上你们的随身物品哦。因为我们嗨拜结束以后呢，我们是不会回到你们的座位的。所以谢谢大家今天来到支持 Win Holiday Fan Con 这一次的演唱会，真的是很感恩有你们，谢谢大家。
ครับ
แล้วมองตั้งแต่โมจน แล้วพี่โอ้จะเนี่ยพี่โอ้ตรงเนี้ย โอ้โหชุด
สำหรับใครที่สั่งของไว้นะคะ หรือว่า pre-order ของไว้นะคะ สามารถไปรับได้นะคะที่หน้างานนะคะทุกคนค่ะตอนนี้
Merchandise is waiting for you outside the hall. Thank you so much. Oh wow. เดี๋ยววีมาทำเองเลยครับ
เออนะเออ
โอ้โห ทั้งหล่อทั้งใจดีด้วยว้าว น่ารักที่สุดครับ
อันอันนี้เตรียมตัวไฮบาย
Thank you. Bye bye.
แกก็น่ารักเกิน
ทำเองเลยครับ
แกก็ทำถึงเกิน คุณนาก็ดีใจ
พี่อ้อมคืนไม่ไม่ใช่ละ
Thank you.
รักพ่อนะ
พ่อไหนล่ะ เขาส่งจุ๊บเลยนะ รับ
อย่าลืมนะคะทุกคนนะคะ ต้องนำสัมภาระติดตัวมาเลยนะคะ จะมากจะน้อยยังไงนะคะต้องนำขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าเราต้องกลับบ้านเลยนะคะขึ้นมาบนเวทีนะคะไฮไปกับน้องเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านเลยนะคะ ทุกคนค่ะยังไงนำสัมภาระติดตัวมาเลย ของมีค่าอย่าลืม
You bring everything with you because after the high bye session, you'll be leaving this mall. Thank you so much once again for coming to this concert. Thank you so much.
โอ้ดูค่ะ อ๋อ ดูดู
เรียนเดินเดินเรียนช่วยเดินสะดุดเท้าจะได้สงสาร
เหงาเหงาไง
เดินเป็นแถวสวยพอดีเลยนะแบบจังหวะพอดีเลย ว่ารับปริญญาเออเดินพอดีเลย
เออ นี่แฟนคลับหรือว่าพลทหารหรืออะไร หรือรับปริญญาใดๆ ช่องไฟดีเวอร์
ระหว่างนี้เขาก็ ตะกร้าตะกร้านะ ลูกเธอเธอทำไมไม่ อ๋อโอเคโอเคอ้าวทำไมหนูไม่เห็นอีกแล้วอ่ะ โอเคโอเคได้ได้ค่ะเจอกันที่ ได้เลยได้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำไมฉันนั่งเล็งเขาอยู่เหมือนกัน
โอ้
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นโอ้ย
โบกมือ
ดีจังตรงนั้นแบบสนุกพอดีอ่ะ
กินน้ำ
กินน้ำกินน้ำก่อนลูกตรงนี้แหละจังหวะนี้ได้ค่ะ
โอเคพูดจริงนะเรา เราไม่พูด ว่าจะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ได้
แม่พูดว่าไงดี
ไม่ได้ใส่ ตกแล้วตกแล้ว
อ๋อเขาถ่ายไอ้นี่ อืม มีแจกป้ายพริกแล้วด้วย มีป้ายพริกด้วย
เขาเก็บ
เก็บเก็บเหรอ อุ้ยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่
ลูก
ลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เรายืนทำไม
ไม่รู้ก็เขายืนกันกระแส
ยืนกระแส
ฉันก็มองหน้าเหรอเหรอเขาก็มองหน้าฉันเหรอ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 เอ้า
เดี๋ยวเขาเคยมา แผงลอตเตอรี่รวยรวยจะลูกรวยจะลูก
คนละคนละ
เรามาทำอะไรที่นี่
เรามาตอนนี้มีเออเราก็นั่งตามคนอื่นเขาอะเขาก็เหมือนจะมีทีท่าว่าจะรวมพลไงเธอ
กระแส
อุ้ยสีบ้าค่ะตั้งแต่เที่ยงยันสามทุ่มเนี่ย
อยู่ตรงนี้
นี่ประประชาชนเยอะประชาชนเยอะ เยอะนะเยอะนะเขาเราคือผู้ผู้หญิงแถวหน้า
แล้วเรา เราก็เลยนั่งตามกระแสซึ่ง
เออ นั่งตามกระแส เขาลือกันว่าเขาลือกันว่า
ซึ่ง คิดเอง
มุกจะมาอืม
เราพวกเราคิดเอง
เรา คิดเองเขาลือเขาไหนไม่รู้ก็คุยกันเองมองหน้ากันไปมางึกงักงึกงัก เออใช่ไหมใช่ไหมเออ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 ใช่ไหมเออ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 รอรออะไร
เออ เออยืนเนาะยืนเนาะนั่งเนาะ
เฮ้เฮ้
รอดู พี่มาแล้วโอ้พี่มาแล้ว แม่แกง
เก่งเก่งเก่งอ่ะซูมซูมซูม
พี่
พีขึ้น
พี่ กลับแล้ว
เนี่ย
เออ เออ ตัวแทนตัวแทนพี่เมย์
จริงว่ะ
ถ่ายรูป
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
ตัวแทนพี่เมย์
ตลกอ่ะ โอ๊ยเธอเขาทำทุกอย่างแล้ว
เออ
อ้าว โอ๊ยดูน่ารัก
ขอบคุณนะกับ
พอแล้วเออเหรอวะ
มาละมาละโอเค
สบายใจแล้ว
สวัสดีค่ะ กลับบ้านดีๆค่ะ
โอ๊ย พีทอะไรล่วงพีทอะไรล่วงพี่พี
อะไรล่วงพี ทอะไรล่วง
ท อะไรล่วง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 
ล่วง
เงินเงินเปล่าเงิน
ผิดคิวผิดคิวผิดคิวอ่ะเทคสอง
ใครวะที่มันผิด